เดี๋ยวมาลองใส่ชุดแบบชาวอินโดนีเซียดูนะครับดาวใส่แล้วจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับชุดอินโดใช่ไหมแบบใช่ชุดพื้นเมืองของชาวอินโดนีเซียสวยไหมพี่น้อสวยไหมสวยอยู่นะต้องถามราคาเขาก่อนประมาณเท่าไหร่นดนไงอยู่นดนมาแล้วนี่ข้างหลัง complete เย้ c o m p l e t เย้ 400 400 okay. 400 400ก็ประมาณ800 discount ในเกณฑ์ oh discount by h t i a i d by hand and this is more beautiful can you discount yeah discount a h i t t l e how m e c h yes นี่ครับตอนนี้เรากำลังเลือกอยู่นะเอาสีไหน white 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 and this and s ซลล์รู้ตัวสามแสน yeah ฮ this and this ส m s แ n น this and this and this ส m s แ n น ah this and this สา m s ส n อ Oh, this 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 สา m s ส n เ Yeah. oh รวย9 h เออต้องน่าลองนะ yes t r เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะดาวใส่แล้วออกมาข้างนอกนะเอาเอาเนี่ปวดปีกกระเป๋าไว้เออสามแสเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อน Hai Bali. Ini beli nih okay. Oh, men tip nah, nah. no, yeah. Okay? Yes. Yeah. I will take photo. Yes, together <laughs> and yeah. you, yeah. you take, yeah. Yes, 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 You use first, then I I make a More beautiful with this. We call this uh, Antang. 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 Mm. I think the poor. Mm. His eyes have, uh, have problem. <laughs> 67 me? 67? Yes, yeah. Oh, 67. <seven> you? Yeah. <inaudible> Maybe twenty-five. 30. 30. 30. 30. <laughs>

นาหันหน้ามเออแล้วน่ัไยอนปั้ Where you wanna take a photo inside หรอไปถ่ายรูปข้างนอกมั้ง a ท e a p h ต t o t a อ e a p h o a y o k I เอเฮ้ยสวยอยู่นะได้ไหมสวยเป็นสาวบาหลีค่ะอินโดนีเซีย c l i i n e สวยมากเลยอะ สวยไหมสวย,สวยอา้าวใส่ชุดน,นี้กลับเลยเหรอใส่เลยใส่ชุดน,นี้กลับเลยแล้วขึ้นมอไซยังไงไ <laughs> หนดูนี่หมือนนี่ทุกคนมาสวยไหมใค<ห>รมาสวยเบอรหนึ่งมาหน่อยมาเดินมาก็นีมาจากร้านอย่าอิสระมันมัน don't be j u s just use like this here have โอ้โหแบบผู้ชายเหรอ <laughs> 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 ลองไหมมีเสลใส่คู่กันได้ขอดูหน่อยนี่ครับมาลองดูชุดผู้ชายบ้างบ้างเอมาหนะเดบ้างเอามาหน่อยอันนี้เป็นชุดผู้ชายเดี๋ยวจะไปลองดูโอเค this is อันนี้เท่าไหร่ สามแสนห้าสมแาไหนดู่หมุนหมุนรอบๆเลยเขาบอกว่าเวลาใส่ชุดนี้ให้เดินช้าๆเพราะว่าตรงนี้มันแคบต้องค่อยๆเดินนี้เอบาลินหมุนมนโอ้โ One set two. One set like this. One set. uh four men. uh two. Yeah. No. Two set. Yeah. Two set. One set. Oh, one set. And one. Yeah. And one. Okay. Yeah. One, oh. two, three like this. Three. Oh, three. Actually, yeah. yeah. it's three like this. Nah, come a man. man. Oh, do Bend three like this. I'm man. If you this. ใช้แบบนี้คุณใช้แค่ตัวนี้และตัวนี้โอเคโอ้สองชั้นนะสองชั้นสองชิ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 ้น One piece? This and this. Yeah. Yes. Okay. okay. How much? How much? How much? This nice but thick. Look I don't now. This nice but hey. hey. One set. one, <laughs> one set. <Hey>. One Bali. <laughs> this one is simple. The way McMahon. The Thank you. Try, try, try first. Uh, try it on. Try. Oh, okay. Excuse me, uh. yeah? Yeah.

นนนมนี่ได้อยู่นะเออกระจกข้างในลองสองไหม Use like this <Okay. S 1> มาดูนมบาลีค่ะนม <And S 1> บาลีใช่บาลี Use this o a y Use this u okay. e yeah. this, this, this like ลองได้ไมใส่ได้ไหมถ้าซื้อไปเนี่ยใส่เป็นมโอเคใส่ดามได้แนใส่ได้สวยไหมสวย,สวย สวยโอ้ยเน้น one use like this okay โอ้เป็นผ้าพเข้ามาใช่ไหมมันรัดพุงเธอมากเลยแหละ this simple one โอบาลีนี่ simple one เป็นแบบนี้มันก็เข้าวารีเลยไงเออทุกคนว่าผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมผ่านบวกหนึ่งมาค่ะ เดินมาเดินเธอชอบไหมชอบรว่ามันสวยนะเออฮัลโหลไฮบาลีฮัลโหลฮัลโหลลนิสฮัลโหลขอโอเคโอเคมาลเซียดีงกลาขอบคุณขอบคุณขอบคุณนี่ได้ชุด ลือมอะไรไหมไม่ลืมอะไรเนาะไม่ลืมอะไรนะโ <Thank you. S 1> อเคได้ของเต็มเลยช็อปจนมืดเลยค่ะ <laughs> <laughs> <laughs>